วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ปืนลูกซองฮัทซาน แอสคอร์ด มารีนนะครับ สิบสี่ นิ้ว บรรจุ ห้าบวกหนึ่ง อ่ะถือแล้ว หายแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยว อืม บรรจุลูก สอง สาม ลูกที่สี่ ตามด้วยลูกที่ห้า ขึ้นลำ บวกหนึ่ง เตรียมความพร้อม
เปิดได้สิ เปิด เปิดสไลด์ เปิดสไลด์ กดปิดยังไง
ยังยัง
กดสิ
กดสไลด์ก่อนดิ
อ๋อ
กดสไลด์ก่อน